ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานบัณฑิตน้อยของน้องเหมยกันนะคะ เรากำลังไปหาตัวหลานเรากัน ไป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  ไปบายกล้องยัง <laughs> อ้าวน้องเหมย มองไม่เห็นน้องเหมยเลยลูก
นิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบนจนใครก็ดึงไม่อยู่
ระดับการศึกษา
พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครู เรียกคุณครูว่าครูกระดาษ
เดี๋ยวเดินลงบันไดทางนู้นยิ้มได้นะ
เด็กหญิงณัฐรา
ปู่รอถ่ายรูปหนูอยู่
เด็กหญิงธีวรา บุญดำเนิน เด็กหญิงพรพิมล มิตรสงเคราะห์ เด็กหญิงณัฐรสา ภูมิพันกุล เด็กชายยุทธการ
สวยมาก
ประกินสกุล
สวยจริง
กระดาษทรายนั้นเอง เราวันได้ อยากให้วันนี้ครูได้รู้ และได้เห็นว่าครูคนนี้เป็นอย่างนี้ วันวานแม้พวกเรานั้นไม่เคย แต่มีวันนี้เราครู
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้ตัวว่าคุณนั้นทำได้ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์
ได้มุ่งมั่น ในการศึกษาต่อไปในอนาคตที่ดี วันบัณฑิตน้อยที่มีส่วนสำคัญ
คนนี้ดีกว่า ใช่ไหม
ที่ผลักดันให้เด็กๆเหล่านี้มีความสำเร็จได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง
หนูชั้นอะไรแล้วคะฮะ
ที่ส่งเสริมสนับสนุน
หนูชั้นอะไรแล้วลูก
เด็กๆและโรงเรียนของเราด้วยดีเสมอ
แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
นี่แบบมีอะไรในจิตใจหรือเปล่าไอ้กิ้วกิ้ว
กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน